สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเคมี by Kru Aey ค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมจะลุยกับ Kru Aey หรือยัง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
อันที่ข้อ 14 ค่ะ เขาบอกว่าจากปฏิกิริยานี้นะ เขาบอกว่าเมื่อทำปฏิกิริยาแล้วจับเวลาในการเกิดสาร P ค่ะ ซึ่งสาร P เนี่ยเป็นสารผลิตภัณฑ์ถูกต้องปะ จากนั้นเขาบอกว่าแล้วสาร P ที่ได้เนี่ยเขามีความเข้มข้นเท่ากับ 0.01 โมลาร์ผลไปตามตารางค่ะ โดยการทดลองเขามีทั้งหมด 5 การทดลองนะ โดยเขาให้ความเข้มข้นของสารตั้งต้น ตอนนี้สารตั้งต้นของเราคือ A กับ B เขาให้สารตั้งต้น A มาให้ B มาค่ะ แล้วเขาก็ใส่สาร X ลงไป ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นสารอะไร จากนั้นเขาให้อุณหภูมิแต่ละการทดลองค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แล้วเขาไปดูว่าเวลาที่ใช้ในการเกิดปฏิกิริยา หรือเวลาที่ใช้ในการเกิดสาร P ที่มีความเข้มข้นเท่ากับเท่านี้ แต่ละการทดลองใช้เวลาเท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆดูที่การทดลองแรกก่อนนะคะตอนนี้ A เขาใช้ไป 0.1 แล้วก็ B ก็ใช้ไป 0.1 โมลาร์เช่นเดียวกัน ไม่ได้ใส่สารอะไรลงไป แล้วทำปฏิกิริยาที่ 25 องศาเซลเซียส เขาใช้เวลาอยู่ที่ 30 วินาที ทีนี้ไปดูที่การทดลองที่ 2 ค่ะ การทดลองที่ 2 A กับ B ยังคงเดิมค่ะ ความเข้มข้นเท่าเดิมจากการทดลองที่ 1 แล้วก็เขาสาร X ก็ไม่ได้ใส่อะไรลงไป แต่เขาเพิ่มอุณหภูมิลูก เขาเพิ่มอุณหภูมิจาก 25 จากการทดลองที่ 1 เป็น 25 การทดลองที่ 2 เขาเป็น 45 องศาเซลเซียส ปรากฏว่าเวลาที่ใช้ในการทดลองลดลงค่ะ เวลาที่ใช้ในการเกิดสาร P เนี่ยลดลงนะ ใช้เกิดสาร P เนี่ยลดลง แสดงว่าปฏิกิริยาเกิดเร็วไหม ปฏิกิริยาของเราเกิดเร็วค่ะนะ ถ้าปฏิกิริยาของเราเกิดเร็วขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาของเราเนี่ย อัตราการเกิดปฏิกิริยาของเรามันจะเพิ่มขึ้นเนาะ อันนี้ Kru Aey จะบอกว่า เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ เกิดเป็น P เนี่ยได้เร็วเนาะ เกิดเป็น P ได้เร็ว ดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยา Kru Aey ย่อว่าเป็น R นะคะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาถ้าเทียบปฏิกิริยาที่ 1 กับปฏิกิริยาที่2เนี่ย ปฏิกิริยาที่ 2 จะเกิดเร็วกว่า เพราะอะไร สิ่งที่เขาแตกต่างก็คืออุณหภูมิ อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นนั่นเอง ต่อไปไปดูที่การทดลองที่ 3 ค่ะ ใช้ A กับ B เท่าเดิมอยู่นะ เท่าเดิมจากการทดลองที่ 1 2 3 นี่ใช้เท่ากันเลยคือ 0.1 โมลาร์ จากนั้นค่ะเขาเติมสาร X ลงไป นี่เติมสาร X ลงไปค่ะ ทั้งที่การทดลองที่ 1 ที่ 2 เนี่ยไม่ได้เติมสาร X เลยนะ แต่การทดลองที่ 3 เนี่ยพิเศษหน่อยคือเติมสาร X ลงไป จากนั้นใช้อุณหภูมิเดียวกันเลยกับการทดลองที่ 1 ค่ะ คือการทดลองที่ 1 กับ 3 เนี่ยคือเหมือนกันหมดแหละ เหมือนกันหมดเลยนะ ต่างกันที่การทดลองที่ 3 เนี่ยเขาใส่สาร X ลงไป แล้วไปดูค่ะ ใช้เวลาแค่ 5 นาทีแป๊บเดียวเอง เกิดสาร P ละ เกิดสารผลิตภัณฑ์แล้ว ดังนั้นค่ะ ใช้เวลา น้อยมาก ดังนั้นปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้เร็วมาก อัตราการเกิดปฏิกิริยานี่เร็วสุดเลย นี่เร็วสุดเลยนะ ถ้าเทียบเนาะ เพราะว่าเราดูเวลาละ เทียบแล้วใช้เวลาน้อยสุด แสดงว่าปฏิกิริยาเกิดเร็ว อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเร็วสุดเลย ต่อไปไปดูที่การทดลองที่ 4 ค่ะ ปรากฏว่า เขา ปรับการทดลอง A ใช้เท่าเดิมแต่ B เพิ่มขึ้นฮะ B เพิ่มขึ้น อุณหภูมิเท่าเดิม ถ้าเทียบจากการทดลองที่1เนาะเขาต่างกันแค่ B ค่ะ B จากเคยเป็น 0.1 มาเป็น 0.2 อุณหภูมิเท่าเดิม ใช้เวลาเท่าไหร่คะ ใช้เวลา 10 นาทีอ้าวก็ลดลงกว่าการทดลองที่1นะ เห็นไหมลดลงกว่าการทดลองที่1 เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากำลังไปเพิ่มความเข้มข้นนี่ไง เราไปเพิ่มความเข้มข้นสาร B ต่อไปค่ะ การทดลองที่ 5 เขาปรับสาร A ให้เพิ่มขึ้น สาร B เป็น 0.1 เท่าเดิมถ้าเทียบจากการทดลองที่ 1 นะ แล้วก็อุณหภูมิเท่าเดิมคือ 25 องศาเซลเซียส เวลาที่ใช้ก็ลดลงจากการทดลองที่ 1 อยู่นะ การทดลองที่ 1 เราเคยใช้ 30 ลดลงเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 15 วินาที เพราะเราไปเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้นดังนั้นเราไปเพิ่มสาร A ทีนี้ไปดูข้อคำถามยังไม่เข้าถึงข้อคำถามเลยนะครูเออธิบายตารางให้ฟังก่อนค่ะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนี้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นใด แล้วทราบได้อย่างไร เขาถามว่ามันขึ้นกับความเข้มข้นของสารใด เด็กๆก็ต้องไปดู ถ้าปรับ B เป็นไง เวลาเปลี่ยนไหม เปลี่ยนค่ะ หนูปรับ A ค่ะ เวลาหนูเปลี่ยนไหม เปลี่ยนค่ะ แสดงว่าขึ้นกับความเข้มข้นของทั้งสาร A แล้วก็สาร B ค่ะ ทั้งสองสารเลย เพราะเมื่อเราปรับการทดลองจากการทดลองที่ 4 แล้วก็ 5 ค่ะ เราเพิ่มใครคะ เราเพิ่มความเข้มข้นของ A ค่ะ แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของ B ปรากฏว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของเรามันเร็วขึ้นนั่นเอง โอเค ต่อไปค่ะ เขาถามว่าสาร X ทำหน้าที่อะไร เฮ้ย มันทำให้เกิดเร็ว ทำให้เกิดเร็ว แป๊บเดียวก็เกิดแล้ว 5 วินาทีก็เกิดแล้ว แสดงว่าสาร X ทำหน้าที่นี้เลย นั่นคือตัวเร่งปฏิกิริยาตามชื่อเลยค่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยาก็จะทำให้ปฏิกิริยาของเราเร็วมากยิ่งขึ้น คือเขาจะไปช่วยลดพลังงานค่ะ พลังงานที่เราเรียกว่าพลังงาน EA หรือพลังงานก่อกัมมันต์นั่นเองนี่หรือค่า EA นี่เรียบร้อยภูเขาของเราจะเตี้ยลงจำได้ปะต่อไปค่ะ เพราะเหตุใดในการทดลองที่ 2 จึงใช้เวลาน้อยกว่าการทดลองที่1อ่ะไปเทียบการทดลองที่ 2 กับการทดลองที่ 1 ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิของการทดลองที่ 2 ใช้อุณหภูมิที่สูงกว่าการทดลองที่ 1 อุณหภูมิน่ะเป็นปัจจัยในการเร่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีได้เช่นเดียวกัน เมื่อไหร่อุณหภูมิสูงขึ้น อนุภาคเขาก็ชนกันได้มากยิ่งขึ้น อนุภาคชนกันได้มากยิ่งขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็เร็วนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้เด็กๆตอบอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิค่ะ ของการทดลองที่ 2 เขาสูงกว่าค่ะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็เลยเร็วมากกว่านั่นเองอ่ะต่อไป ข้อที่ 15 ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ในการทดลองทำจรวดขวดน้ำเขาบอกว่าเขาทำจากขวดพลาสติกแหละ โดยขวดพลาสติกเนี่ยเขานำมาตกแต่งเป็นรูปจรวด จากนั้นเขาเติมน้ำส้มสายชูลงไปนี่ จากนั้นเติมน้ำส้มสายชูลงไปประมาณ1ใน4ของขวด ถ้าครูเอวัดขวดนะ ชุบนี่ถ้าเขาตกแต่งเป็นจรวดหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นเขาใส่น้ำส้มสายชูไปอันนี้คือน้ำส้มสายชูนะคะสีชมพูนะ อันนี้คือน้ำส้มสายชู1ใน4ของขวด แล้วเขานำโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือผงฟูค่ะ เอามาใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะห่อกับกระดาษชำระอัดไว้ที่ปากขวดค่ะ ตรงนี้เป็นปากขวดนี่อัดไว้ตรงนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเขาก็ปิดฝาให้เรียบร้อย จากนั้นคว่ำขวดลงนี่คว่ำลงนี่คว่ำเอาด้านนี้ลงมาข้างล่างนี่คว่ำขวดลงค่ะ แล้วน้ำส้มสายชูมันก็จะไหลไปตรงทิชชู่เปียกที่เราห่อไว้ถูกต้องไหมทีนี้ทิชชู่มันก็จะเปียกค่ะ เพราะว่ามันโดนน้ำส้มสายชู เขาก็จะเกิดปฏิกิริยากันระหว่างใครระหว่างโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตตรงนี้คือโซเดียมเนาะ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตค่ะ อันนี้คือผงฟูนะจ๊ะ จากนั้นน้ำส้มสายชูหนูก็ปุ๊บนี่มันก็เลื่อนไปนะมันก็จะไปทำให้ทิชชู่ของเราเปียก ทิชชู่เปียกผงฟูแล้วก็ทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูของเราคือ CH3 COOH นั่นเอง เขียนปฏิกิริยาได้ดังต่อไปนี้ค่ะ เห็นไหมน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับผงฟู แล้วก็จะได้เป็นสารผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 3 ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้อะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย แล้วไปตามที่คำถามค่ะ เขาบอกว่าการปรับปรุงการทดลองในข้อใดที่ทำให้เกิดแรงดันจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น คือ 2 ตัวนี้มันทำปฏิกิริยากัน แล้วมันก็จะเกิดแก๊สนี่แก๊สที่เกิดขึ้นเนี่ยคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เขาถามว่าทำยังไงจะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นนั่นเอง อันนี้คือความหมายของเขาอ่ะไปดู เขาบอกว่าเพิ่มโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตแสดงว่าเพิ่มความเข้มข้นของเจ้านี่ลงไป นี่เพิ่มปริมาณลงไป แสดงว่าถ้าเพิ่มลงไปผงฟูเราก็เยอะ ถ้าผงฟูเยอะก็เกิดปฏิกิริยาได้เยอะไง ดังนั้นตรงนี้ทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเร็วขึ้น เมื่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเร็วขึ้น ผลิตภัณฑ์เราก็จะเกิดเร็ว เกิดเยอะขึ้น ดังนั้นค่ะ หนูก็จะได้คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นนั่นเองต่อไปนะคะ เพิ่มความเข้มข้นของน้ำส้มสายชู อุ้ยน้ำส้มสายชู เพิ่มขึ้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะเร็วไง มันเข้มขึ้น มันเข้มขึ้นค่ะ ดังนั้นหนูก็จะได้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้น ต่อไปค่ะ เปลี่ยนขวดพลาสติกให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เอ๊ะ ยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นใช่ปะนี่สมมุตินี่มันได้ขวดใหญ่ขึ้นนี่ใหญ่ขึ้นนี่นะ อันนี้เป็นจรวดเหมือนเดิม ขวดใหญ่ขึ้นค่ะ แต่ว่าทุกอย่างปริมาณเท่าเดิม นี่ทุกอย่างปริมาณเท่าเดิม หนูก็จะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แต่อย่าลืมนะสิ่งที่หนูเกิดมันคือแก๊ส ถ้าขนาดใหญ่ขึ้น อนุภาคของแก๊สมันจะอยู่ห่างกันนะลูก ถ้ามันอยู่ห่างแรงดันมันจะน้อย แต่ถ้ามันขนาดเล็กๆค่ะ อนุภาคมันอยู่ใกล้กัน มันชนกันได้มากยิ่งขึ้น ชนผนังได้มากยิ่งขึ้น ดังนั้น แรงดันมันจะเยอะ นี่ขนาดเล็กๆแรงดันมันจะเยอะ แต่ถ้า มันได้เท่ากันอะคาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่ากัน แต่ว่าตรงนี้มันขนาดใหญ่ทำให้แรงดันมันน้อย โอเคเนาะ ดังนั้นเราจะได้คาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลงนั่นเอง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะคะสำหรับเด็กๆคนไหนอยากได้เรื่องอะไรสามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวครูเอพยายามทำให้อย่างเร็วที่สุดนะคะสำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายค่ะ